สวัสดีจ้าพี่น้องแม่ปุตตาเกี่ยวเขาแล้วเด้ออันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ที่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ก็เกี่ยวเหมือนกัน ข้าวเหนียวหน้าปี แม่บัวตานี่กองประมาณนี้ เอาแนวหาแนวมาเว้าน้องพี่น้อง เกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วจ้าตั้งแต่วันที่ เมื่อวานวันที่เจ็ดมื้อนี้วันที่เจ็ดวันที่แปด จำมือว่าได้มื้อที่เก้าวันที่เก้าติมื้อนี้ เจ็ดแปดเก้า มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ ฮะ มื้อวานเก้าเห็นบ่อ๋อมื้อแห่บุญน่ะเก้าลงแต่ว่ามื้อวานเป็นวันที่เก้ามื้อนี้ เกี่ยวเขานะตั้งแต่วันที่เจ็ดแต่มื้อนี้วันที่สาม
แปด
แปด ที่แปดเดือนแปด อันนี้เป็นข้าวเหนียวพี่น้อง
ใส่เดือน
เดือนสิบเอ็ด ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวกองปุ่นจะเป็นกองข้าวเจ้าโอ้ก็ไปใส่เสื้อแขนยาวในถอน เห็นแล้วก็ออกห่อน นี่ข้าวเหนียวจะสีนี้เด้อพี่น้อง
มันออกเรื่องเดียงไม่ได้ไง
แมงเม็ดใหญ่เขาห่วงใหญ่อยู่แต่ว่าน้ำบ่ทั่วถึงพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวเจ้าสีข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวคนละสีเลย หาแนว คลิปลงเว้าน้ำก่อน เกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้ว ข้าวเจ้านี่สีเหลืองทองสีเหลืองทองอาราม แม่บุตาถึงว่าสีเหลืองเหลืองสะอาดขาวบ่มีดำบ่มีนี่เลย งามหูแจ้งตาใสเปิ้นเวิน เหลืองเออหือยามเทออกจากนี่เออ สะอ่อน สะอ่อนเขา ปีนี้เฮ็ดนามาสามสี่ปีปีนี้ละเขา ขอบคุณครับ ใส่ว่ากดไลค์ให้แล้วนะ ขาตั้งกล้องข่อยอยู่ไสฮะ นี่เด้อ โอ้ยลืมว่าเจ้าของมีขาตั้งกล้อง เกี่ยวเขาแล้ว ข้าวเจ้าสีสีเหลืองข้าวเจ้าขายได้ประมาณเกือบ ที่ขายประมาณเกือบหกตันเห็นปะ
ตันมีโคตรฟัง
อันอันที่เหลือนี่คือ จงไว้ถ้ากิน ข้าวเจ้า เพื่อเขาปลูกไว้ถ้าซ่อมน้ำ เอานี่ไว้ถ้าเป็นโต๊ะกาบ่ เอานี่เป็นโต๊ะกา บ่ต้องตกแยง
เพื่อหมายถึงว่าเพื่อเฮาบ่ได้ทางหุ่นเนี่ย ก็สิเอาหุ่นล่ะแต่เพื่อเพื่อเพื่อทางบ่ได้จำเป็นต้องว่า
เฮ็ดข้าวปลูกแล้วไว้ถ้ากินแล้วก็มีพี่น้องมายืมไปเฮ็ดข้าวปลูกนำเด้ลุงโทษน่ะยืมจักถุง
หาถุงยูเรีย มัดปาก
หาถุงยูเรียถุงยูเรียก็คือถุงละห้าสิบโล
มัดปากก็บ่ฮอด
มัดปากก็บ่ฮอดห้าสิบโลแล้ววะ
ประมาณสี่สิบ
มันเป็นถุง
ประมาณสี่สิบ
ที่จริงอ่ะ
เจ็ดสี่แปดนี่แหละ
ยืมเขาแบบนี้ต้องเอาถุงปุ๋ยแบบชั่งน้ำหนักไปเลย จะเอาไปจักโลไปจักโลก็ต้องสั่งแบบนี้เปลี่ยนกัน
โอ้เฉลี่ยได้อยู่มัดปาก
มัดปากเหลือหลายเหลือน้อยคือเก่าล่ะก็บ่ว่าดอกให้แบ่งปันกันกินแลกกันดีกว่าหมู่มาหาลัก แลกพี่น้องกินก็ว่าไปเนาะเว้าว่าเปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆก็บ่ได้ว่าเอาซุเม็ด
อย่างน้อยเพิ่นก็ฮู้ว่า
มีพี่น้องแต่
ยังสิได้ใจอย่างเฮาอยู่
เออ
แต่ก่อนอาจจะเคยคิดเครื่องตาม หูเขาเว้ามานะ
อย่างน้อยก็ให้พี่ให้น้องได้เปลี่ยนแนวกันอาศัยมัน หยังก่อ แบ่งพี่น้องกินมันบ่เสียหลาย
เพิ่นมาเห็นก็แสดงว่ามันงามอะเพิ่นก็อยากได้
เอองามจ้างลุงมาเข็นข้าวให้ลุงพี่น้องบ้านใกล้ๆนี่ล่ะลุงตะปูตะยาสมัยปู่ย่า
ถ้าบ่ถือตาเพิ่นก็สิบ่อยากได้ดอกแสดงว่ามันถือ
อืม ตะปูตะยาก็เลยแบบว่าอั่นเห็นข้าวงามงามคักพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดนาแต่ปู่เพิ่นบ่อยู่นำ
บ่มีอิหยังจักเม็ด
เออ ทุกปีนี่โอ้ยหยักบักหญ้านี่หลายคักกันบ่
รถเกี่ยวก็เกี่ยวดี
รถเกี่ยวจนว่าย่องเนาะ
เกี่ยวม่วนเกี่ยวง่าย
เกี่ยวง่ายบ่มีสะดุดขุดของบ่มีหลุมบ่มีบ่อน้ำเกี่ยวสำบายราบรื่นดีซุอย่างพี่น้อง
ต่อบ่มีบวก
ก็หาแนวมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ บ่ทางพู้นสิเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่งามดอกแม่บุตาก็บัดเกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นได้หลายอยู่เห็นว่าก็ได้บ่ไทยให้เพิ่นเบิ่ง
ได้หลายกว่าปีกาย แต่เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
<laughs> บ่ห่วงมันใหญ่
เออพวกมันใหญ่
ข้าวอยากงามอยากงามเว้าเรื่องอยากงาม
น้ำบ่ถึง
เออน้ำมันบ่ถึง
เครื่องก็ห้างบ่
มะบ่อั่นบ่แม่นหยังเดะ
เครื่องก็ห้างบ่ได้สูบน้ำบ่เต็มที่
บ่มันบ่ได้เกี่ยวกับเครื่องห้างสูบน้ำใส่น้ำสูบใส่อยู่
น้ำบ่อึดแต่สูบบ่เต็มที่
ฝนบ่ขาดฝนบ่ขาดแต่ว่าไร่นามันบ่เสมอกันกว่าสิท่วมทางหนึ่งทางหนึ่งมันล้นไปแล้ว สมัยแต่กี้ทุกปีนะทุกปีที่ผ่านมาน่ะ หว่านแล้วบัดนี้น้ำมันเต็มไร่นาตลอดมันก็เลยบ่ได้ห่วงนอกจากมันสิมีอั่นอีกฝั่งทางหนึ่งที่มันท่วมหลายสิบ่ค่อยได้ ปีนี้สามไปทั้งสามทั้งเมียโอ้ยหญ้าก็ขึ้นหลายเพราะว่าอั่นบ่แล้งแต่ว่าน้ำบ่ขาดแต่ว่าแบบเหมือนมาจุนให้ซุ่มๆแต่นาเฮาน่ะมันเป็นนาตมมันก็เลยเปียกมันก็เลยแห้งไวกว่าเพิ่น อันนี้เอาผ้ายางผ้ามุ้งมาเพิ่มเพราะว่าข้าวเหนียวมันหลายตอนแรกเอามาผืนเดียวคิดว่า คือสิพออยู่
ปีกายว่าตากพื้นเดียวเรียว
ซ่อนซ่อนเข้าไปเลิกๆติล่ะ
บ่กลางหรอกก็ได้
ซ่อนเข้าไป
มีการสากพื้นเดียวนั่นดอก
เออ ปีนี้ก็เป็นยังบุญเพิ่นเลียตนศาสตร์เฮ็ดนาเฮ็ดสากเฮ็ดยากเฮ็ดนาหลายปีหลายปีกายสามจนว่าโอ้ยแอวสิใหญ่หนี ปีนี้ตกกล้าลัดไว้ฮอดว่าได้สามพอลอยมัด
บ่ได้
เหลือใจเสียดายแต่บ่มีนาดำอะถ้าแม่นมีให้นาโลกาไปดำคือสิดี
ปีกายมันสามหลายได้ได้ตกกาไว้หลาย
อืม แนวทางใหม่เฮ็ดแล้วเพิ่นก็เห็นใจเทวดาเลยตนศาสตร์ลูกหลานพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามื้อนี้มื้อที่สองแดดที่สอง ก็
หมู่บ้านบ่นับพรบ่เต็มที่
อย่าเฮ็ดมุนหลายปีใดตากแห้งหลายก็มุนโพด
เจ้าน่ะมื้ออื่นพ่อเก็บได้แต่นี่บ่ทันได้ เพราะว่ามันหนาอยู่วัน เจ้ามื้ออื่น
กองบักใหญ่ข้าวเหนียวมีแห้งใจอยู่
สี่ห้าโมงแลงเก็บเลย
สิบ่ได้เฮ็ดห้องเก็บข้าวซะแต่
มันหล่นรถ
เอาบรรยากาศประมาณนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปล่วงรอให้รอหน้าท่านได้ไปรอเก็บห่วงเขาเลย มันแดดซะสิออกมา
เสียฟางมาดุยนั่น
ฮะ
เสียฟางมาดุนให้แม่มูมัน
มันดุนบ่ได้ดอกถ้าบ่ใส่เข็มบ่เอาเข็มมานำ เพราะว่าพื้นนี่พูแล้วผ้าก็หลายปีแล้วเนาะสองสามปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ยกขึ้นพวดพวดโอ้ยข้อยคิดหากฮอดมื้อสิให้ มื้อให้ค่อยเอิ้นอาพูนมาให้
โอ้สมีจะเป็นจ้างคนต่อ
เขาบ่ให้จ้างยากจักเที่ยดอก
ให้ไปเอา มาเป็นขายของไทยอย่างอื่นเพิ่นว่า
มาเด้อพี่น้องอีกสองสามมื้อแม่โบต้าสิให้เขาผู้ใดว่างก็มาเด้อมื้อนี้วันที่สิบแต่ สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบหกก็ไปลอยกระทงเจียงน้ำจันทร์
ลูกสาวจะไปลอยเตรียมเคลียร์โทรศัพท์อีกแล้วโอ้ยปวดหัว
ไปโชว์
ไป
มหกรรมจังหวัด
ปีกายโทรศัพท์เฮาบ่ดีเนาะ
เนี่ย
ได้ไปหลอกไปหลอกเอาน้ำของเพิ่น
ของข่อยก็บ่ดีของเจ้าก็บ่ดีดีกว่า
ปีนี้ผู้ใดไปน้ำดีเนาะ หาหมู่มีโทรศัพท์ดีๆ <laughs> พี่แก้มไปไหมพี่แก้มก็แสดงนี่หว่า
ไอ้พวกนี้เจ้
พี่แก้มก็แสดงมันก็เด็กหน่อยมันก็ติดโทรศัพท์ เอาเอาพี่น้อง มื้อนี้ยิ้มบอกแล้วยิ้มบอกแล้วพอได้กินค่าน้ำค่าไฟค่าแฟบต่อไปเขาก็มีกินแล้วเบิดคุ้มปีแล้ววันนี้เหลือปลาบักท่านเด้อโศกๆมันๆคือกันฮะ
สามพัน ว่าซื้อเพิ่นสามพันเลย
ซื้อหยัง
เอา
ปีนี้ซื้อเขาคัก
สองสามพัน
เอาซื้อไปก็ซื้อเขาชาวนาเฮานี่ล่ะเอาอุดหนุนจุนเจือกันไปยามเฮาขายเพิ่นก็สิได้ซื้อเฮาคือกัน เฮ็ดแล้วบ่มีคนซื้อก็สิบ่มีได้ขายซั่นแหล้วคือบักทันนี่ล่ะขายดีปานแจกว่าย้านแต่เจ้าบ่มีขายย้านแต่เจ้าบ่มี ยามหิวข้าวก็บ่อึดข้าวกินก็ได้ไปอุดหนุนเพิ่นคือกันเฮ็ดนากินข้าวบ่มุมปี
มา ปีบ่หมานผู้ใดก็ได้
แล้วแต่ปีฟ้าเทวดาเพิ่นสิให้มา ปีนี้บ่เงิดปีนี้บ่ย้านแต่ ปีนี้บ่แม่นบ่ย้าน ปีนี้ก็พอได้กินว่าแต่ได้เฮ็ดกินพอใจแล้วเฮ็ดกินข้าวนาเจ้าของ ข้าวน้ำซ้ำปลามีไร่มีนาเฮ็ดข้าวกินพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกคนค่ะจากนาทีแล้วนี่โอ้เก้านาที เอาคลิปบรรยากาศตากข้าวแดดสวยเหรออันนี้ซะแล้วแล้วซะกับลูกชายแม่กับลูกชายซอยกัน พอไปส่งนางงามลูกโบตาไปส่งลูกสาวอัน อากิจว่าเรียนพิเศษนะไปซ้อมเตรียมวันลอยกระทง เดี๋ยวสิมีคลิปมาฝากพี่น้องเด้อไปลอยกระทงกับไปเบิงไปลอยกระทงอยู่สารคามนำกัน งานจังหวัดกระทรวงวัฒนธรรมมหาสารคาม ท่องเที่ยวของมหาสารคามผอคนนี้เพิ่นพาไปมาสองปีปีกายก็ไป ขวบปีหนึ่งแล้วโอ้คนชิงลูก มันมันเฮงเฮงๆเด้อลูกหลาน พ่อกับแม่ก็เรียนรู้ให้หน้าลูกก็เรียนรู้การศึกษาหาประสบการณ์ไป โชคดีมีแห้งก็ได้เป็น หยังก็เป็นไปว่าแต่ให้มี กินมีใช้มีอาชีพสร้างเนื้อสร้างโตบ่ไปเบียดเบียนไผ เราไม่ ชอบการเบียดเบียนหากินด้วยลำแข้งแต่สิโชคสิหมานก็คนอื่นก็สุขมาไหลมาใส่เด้อเทวดาก็ได้ รับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนผู้ใดเฮ็ดคลิปก็ โชคสุขมาใส่คือกันคลิปปังๆ มีตังทุกคนดีครับค่ะ